สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็มีรายงานออกมาจากเอเครมคูนูนะครับกูรูตลาดซื้อขายนักเตะนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการวางเป้าหมายที่จะดึงตัวโจชัวคิมมิชกัปตันทีมของบาเยิร์นมิวนิกมาเสริมแดนกลางในช่วงตลาดปี 2024 นี้ครับหลังจากที่เอริก เทน ฮากมีความต้องการในเรื่องของการปรับปรุงพื้นที่แดนกลางแล้วก็เปลี่ยนถ่ายผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางใหม่นะครับในช่วงตลาดรอบหน้าหลังจากที่เซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้น 25% ของสโมสรแมนยูอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะครับขณะเดียวกันทางฝั่งของนักเตะเนี่ยสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นยังไม่คืบหน้านะครับก็เลยทำให้มีโอกาสที่นักเตะรายนี้อาจจะพิจารณาการย้ายทีมก็ได้โดยที่นอกจากแมนยูแล้วยังมีซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลครับที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันแล้วก็ในรายของอามาดูโอนาน่าครับตามรายงานจากฟุตเมกาโตมีการระบุออกมาครับว่าโอนาน่ากองกลางของทางเอเวอร์ตันตกเป็นเป้าหมายของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็บาร์เซโลนาครับที่กำลังให้ความสนใจนักเตะรายนี้ในช่วงตลาดกลางซีซั่นซึ่งราคาเนี่ยประมาณการกันออกมาน่าจะอยู่ประมาณ 55 จนถึง 60 ล้านยูโรได้ขณะที่โรเบโต เฟอร์มิโนครับตามรายงานล่าสุดนะครับก็คืออดีตดาวยิงของลิเวอร์พูลรายนี้ตกเป็นข่าวพร้อมย้ายออกจากอัลอาลีต้นสังกัดในโปรลีกซาอุทันทีที่เข้าสู่ตลาดหน้าหนาวนะครับที่กำลังจะถึงนี้หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมนะครับแล้วก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จก็เลยทำให้นักเตะเตรียมแยกทางกับต้นสังกัดณปัจจุบันไปส่วนทางสโมสรลิเวอร์พูลครับทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตกเป็นข่าวโดยที่ลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงกับนีโน่นะครับเซนเตอร์แบ็กของฟูมิเนเซ่ทีมจากลีกบราซิลโดยนักเตะมีราคาค่าตัวเพียงแค่7ล้านยูโรเท่านั้นครับตามรายงานออกมาจากอัลเฟโด เปโดราครับนักข่าวชาวอิตาลีเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้มีการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับแนวรับรายนี้ไปแล้วนะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมาโดยคาดว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาเป็นหนึ่งในตัวเลือกการเสริมทัพในช่วงตลาดกลางซีซั่นเช่นเดียวกันส่วนอาร์เซนอลครับก็มีข่าวล่าสุดนะครับว่าตอนนี้อาร์เซนอลกลายมาเป็นตัวเต็งเหนือลิเวอร์พูลคู่ปรับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการเซ็นสัญญากับกอนซาโร อินาซิโอครับแนวรับของทางลิสบอนนะฮะตามรายงานจากสื่อของฝั่งโปรตุเกสครับที่มีการระบุกันออกมาราคาค่าตัวของนักเตะรายนี้น่าจะอยู่ประมาณ 50 จนถึง 60 ล้านปอนด์ที่ทางลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยจะต้องจ่ายนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยเป็นตัวเต็งขึ้นไปแล้วนะครับอีกหนึ่งข่าวของทางอาร์เซนอลครับตามรายงานออกมาจาก go.com มีการระบุออกมาครับว่าอาร์เซนอลหมายตา ในตัวของอันเดรียส สคอปโอเซนครับแนวรุกฟอร์มแรงของคลับบรูซนะครับเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดปี 2024 นี้นะครับหลังจากที่นักเตะรายนี้ผลงานโดดเด่นมากครับโดยทุกรายการนักเตะรายนี้ยิงไปแล้ว 17 ประตูแล้วก็ 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 30 นัดรวมกันทุกรายการนะครับราคาค่าตัวของโอเซนน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 30 ล้านปอนด์นะครับถือว่าไม่แรงเกินไปขณะที่นิวคาสเซิลครับพร้อมเผชิญหน้ากับเอซีมิลานอีกครั้งในการแย่งตัวโจนาธานเดวิดครับศูนย์หน้าทีมชาติแคนาดาของลิวนะฮะซึ่งราคาของเดวิดเนี่ยก็ถือว่าไม่แรงเกินไปครับไม่น่าจะเกิน 35 จนถึง 40 ล้านยูโรนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่านักเตะเนี่ยก็พร้อมที่จะย้ายออกจากทีมโดยทันทีครับถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าสนใจยื่นเข้ามานะครับซึ่งเดวิดในช่วงฤดูกาลนี้อาจจะมีฟอร์มตกลงไปเล็กน้อยนะครับเพิ่งยิงได้เพียง 7 ประตูแล้วก็ 2 แอสซิสต์จากการลงสนาม 22 เกมรวมกันทุกรายการนะครับแล้วก็ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตามรายงานล่าสุดก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังหาทางซื้อซาวินโญ่นะครับมาร่วมทีมในช่วงฤดูกาลหน้าครับตามรายงานจากโรมาโน่หลังจากที่ปีกชาวบราซิลรายนี้โชว์ผลงานโดดเด่นกับคิโรนานะครับแล้วก็ทำให้ทีมภาพรวมเนี่ยมีผลงานที่ดีลงสนามไปทั้งหมด 20 เกมทุกรายการครับทำได้ 5 ประตูแล้วก็ 5 แอสซิสต์ค่าตัวเนี่ยก็น่าจะไม่เกิน 40 ล้านยูโรครับที่ซิตี้เนี่ยจะต้องจ่ายนะฮะแต่ว่าก็อยู่แบบในเครือเดียวกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเจรจาได้ไม่ยากนะครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับมีการระบุว่านิวคาสเซิลแล้วก็ยูเวนตุสกำลังเป็น 2 ทีมเต็งนะครับที่มีโอกาสคว้าตัวคาวินฟิลิปกองกลางทีมชาติอังกฤษที่เตรียมอำลาทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับโดยที่เบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวไปก่อนแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดตามมาทีหลังนั่นเองนะครับสำหรับกระแสข่าวสุดท้ายครับตามรายงานล่าสุดก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังจับตามองโดมินิกโซลันกี้ครับหัวหอกตัวเก่งของทางบอร์นมัธเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นก็คือซัมเมอร์นั่นเองนะครับหลังจากที่นักเตะรายนี้ฟอร์มร้อนแรงในช่วงฤดูกาลนี้ครับ11 ประตูจาก 17 นัดนะฮะทำให้ไปเข้าตาท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ต้องการศูนย์หน้ารายใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ทีมชั้นนำในอังกฤษอีกเยอะแยะมากมายที่กำลังเล็งไว้เช่นเดียวกันนะครับราคาก็ไม่น่าจะแพงเกินไปด้วยเหมือนกันนะฮะโอเคครับก็นี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ